ช่องนานาสาระบันเทิงสวัสดีค่ะ มาแล้วเจมส์ จิรายุ ควงหวานใจร่วมเฟรมเบลล่า โมเมนต์ที่หลายคนรอคอยทำเอาแฟนคลับแฟนละครปลื้มปริ่มกันน่าดูเลยทีเดียวค่ะสำหรับโมเมนต์น่ารักของสองพระนางคู่จิ้น เจ้าของแฮชแท็ก #จิรานีที่ได้โคจรมาเจอกันอีกครั้ง เนื่องในโอกาสดีๆ กับการเปิดคาเฟ่สไตล์มินิมอลของเบลล่ารานีอย่างร้านโจ 365 ตั้งอยู่ณบริเวณ BTS วงเวียนใหญ่ เมื่อล่าสุดบนอินสตาแกรม @เบลล่าแคมเปญ นางเอกซุปตาร์คนดังได้มีการโพสต์ภาพถ่ายกล่าวคำขอบคุณต่อน้ำใจของเพื่อนพ้อง ในวงการบันเทิงที่เดินทางมาเยี่ยมเยือน และแสดงความยินดีกับธุรกิจใหม่ โดยหนึ่งในนั้นก็คือเจมส์ จิรายุ พระเอกคู่จิ้นคู่ขวัญ ซึ่งทั้งคู่แจ้งเกิดจากซีรีส์ระดับตำนาน เรื่องสุภาพบุรุษจุฑาเทพ ตอนคุณชายพุทธิพัฒน์มาพร้อมๆกัน แต่ที่ทำให้ใครหลายคนเซอร์ไพรส์ยิ่งกว่าก็คือ การที่ฝ่ายชายควงแขนหวานใจคนสวย อย่างโฟมมาร่วมแสดงความยินดีกับนางเอกเพื่อนรักของตนเองด้วย งานนี้ในช่องคอมเมนต์ก็เลยคึกคักไปด้วยข้อความจากแฟนคลับ ที่รอชมโมเมนต์ดังกล่าว กันอย่างล้นหลามไม่ว่าจะเป็นคิดถึงทุกคน #จิรานีเหมือนกันไหมคะ พี่เจมาหาพี่เบลด้วย มิตรภาพน่ารักทุกคน มิตรภาพที่แสนดี โมเมนต์ที่รอคอย รัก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 เห็นแล้วน้ำตาจะไหลประทับใจเพื่อนๆของพี่เบลมากันเยอะมาก และอีกมากมาย เรียกได้ว่าเป็นภาพความประทับใจ และเป็นมิตรภาพคนบันเทิงที่ชวนให้แฟนๆรู้สึกหัวใจพองฟูจริงๆ ขอขอบคุณภาพและแหล่งข้อมูลข่าวสนุก .com ค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกันด้วยนะคะ